Realme 2 Pro
อ๋อ Realme 2 Pro
ตอนนี้2 Pro จะเป็นแรม8 นะ
อ๋อ 2 Pro แรม8ใช่ไหมครับ
แรม8 ROM 128
เท่าไหร่อะเฮียเปิดราคาเยอะไหมครับเฮียตัวเนี้ย
ก็ประมาณ50ครับ
อ๋อ50เครื่องเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนั่งดู Realme 2 Pro โอ้แรม8เลยอ่ะดูดิ ROM 128 Android เวอร์ชัน8นะ 8.1 Realme 2 Pro แล้วก็ตัวนี้
ก็เลยว่ารุ่นไม่ได้
vivo
vivo V9
V9 91i ดูสเปคกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
91i
iPhone ตอนนั้นยังใช้ได้ไหมเฮีย
ใช้ได้แต่ว่า Wi-Fi เสีย
อ๋อ Wi-Fi เสียใช่ไหม
iPhone 7
iPhone 7ตัวคนเฮ้ย 2001
6 32
32 จิกตอน 3800นั่นอะไรครับ
ไอ8พัด
ไอ้8พัดเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
โอ้มันของผมเลยรับก่อน นะครับเรามาดูร้านเฮียหวังดีกว่านะครับเฮียสวัสดีครับผมนะครับ
ครับผม
มาวันนี้มีเห็นบอกมีตัว Realme ป่ะ
Realme 2 Pro
อ๋อ Realme 2 Pro ที่ที่แล้วเป็นอะไรนะของมี่อะไรนะ
อันเนี้ยมี8นะมันไม่เกี่ยวกันตัวนี้ 2 Pro
อ๋อพี่แปลกคนละชื่ออ๋ออันนี้ Redmi
ตัวนี้2 Pro จะเป็นแรม8 นะ
อ๋อ 2 Pro แรม8ใช่ไหมครับ
แรม8 ROM 128
อ๋อ เดี๋ยวผมดูก่อนนะทุกคน เท่าไหร่อะเฮียเปิดราคากันเลย
ตัวนี้ 4,000 บาท
4,000 มาจากจูปิเตอร์ก็จะเหลือสัก38อะไรอย่างเงี้ยอ๋อไม่ได้อะ
ไม่ได้ 39ไป
อ๋อ39 39โอเค นี่เครื่องเหลือ มีอยู่มีเยอะไหมครับเฮียตัวเนี้ย
ก็ประมาณ50ครับ
อ๋อ50เครื่องเนาะ
ครับ
เดี๋ยวผมขอนั่งเล่นแป๊บนึงนะครับ
เก้าอี้อยู่ตรงนั้นน่ะเก้าอี้นั้นน่ะ
อ๋อ
ของยานั้นน่ะ
ครับผมได้ครับอ่ะเฮียนั่งก็ได้ไม่เป็นไรครับ
อันนี้มา ก่อนไม่มีอะไร
ครับ ผมจะนั่งยังไงนะเราจะหงายหลัง อ๋อโอเค มา เดี๋ยวนั่งดูRealme ก่อนนะครับ2 Pro อย่างแรกขอเข้ามาดูตรง เกี่ยวกับซอฟต์แวร์ก่อน ไม่ใช่เกี่ยวกับโทรศัพท์อ่ะ ตัวนี้เป็น โอ้แรม8เลยอ่ะดูดิ แรม8 ROM 128
ตอนนี้7แต่ว่า Wi-Fi มัน
โห Android เวอร์ชัน8นะ 8.1
Wi-Fi
มันถือว่าเยอะนะทุกคนไอตัว ROM ข้างในอ่ะ
ตัวนี้300อ่ะไม่รู้นะ
4,000 เหลือ 3,900 สแกนลายนิ้วมือได้สแกนใบหน้าได้
<laughs> ตัวนี้ ในตำนานแล้วหายาก เอ้วันนั้นยังชักข้าวอยู่นี่
เห็นปะ เดี๋ยวมีกล้องหลัง2ตัว
ฮะ
เออว่ะ
มันตัวนั้นมันชักข้าวอยู่นะ
ดูกล้องเลย
ตอนนี้อาทิตย์ที่แล้วมันติดพาสปอร์ตติดอันนี้ไงแต่ว่านี่เคลียร์แล้ว
โอ้ แจ๋ว
เอาไปเสียต้องร้อยเดียวเนี่ยเอาไปเคลียร์
น่ะ
ก็เลยว่ารูดไม่ได้ราคา
Realme 2 Pro วันนี้แสงไม่ค่อยมีทุกคน มันก็เลยแบบออกจะมืดๆหน่อยนะอ่ะเราได้ขึ้นให้ก่อนต้น Realme 2 Pro ใช่ไหมครับแล้วก็ตัวนี้ vivo
ตอนนี้เดี๋ยว vivo V9
V9 91i
91i ตอนนี้สแกนลายนิ้วมือได้
ตัวนี้สแกนลายนิ้วมือได้นะครับ
ครับ
2,200ตัวนี้
ราคารุ่นไม่ได้นะเอามาเคลียร์
vivo อ๋อ ตัวนี้เคลียร์สต็อกใช่ไหมครับโอเค ตัวนี้ราคาอยู่ที่22,000นะทุกคนก็ถูกอยู่นะครับ แต่แค่นี้เราดูดิทุกคน เห็นปะ2,200ดูสเปคกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้
น่าจะเลน2 รอง16
อ๋อแรม2 ROM 16ใช่ไหมครับตัวนี้
มันด้านหลังกล่องมันมีบอก
อ๋อ
ด้านหลังนั่นเหรอ
หลังก็อ๋อนั่นไง ใช่ไหม
มันสีแดงอ่ะเป็นสีแดง
อ๋อเดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวนะขอดูแป๊บนึง ตัวนี้ อ๋อนี่ไงการอัปเดตระบบใช่ปะ
ไม่ได้จริงๆนะพี่
อ๋อไม่ได้ อัปเดตระบบ แล้วก็
แล้วเก็บสายสั้นได้
ค่าเพิ่มเติมนี่ปะเอาไงเกี่ยวกับโทรศัพท์นี่ไง Android เวอร์ชัน8.1 นะครับผมแรม2แล้วก็ ROM 16นะครับตัวนี้ สแกนนิ้วมือได้ 2,200 ทุกคน
เล่นเกม
เอาไปใช้แบบ
สบายเลยนะเล่นเกมได้สบายเลยนะ
โอเคเลยนะ2,200อ่ะ
ไม่ได้ครับ
มันถูกไง
อันนี้มี Wi-Fi ครับ
เนี่ย เอาไปซื้อเครื่องปกติก็ ราคาก็เกินนี่แล้วใช่ไหมนี่แค่2,200เอง โอ้น่าสนใจอยู่นะเห็นปะ สวยตรงนี้แจ๋ว
ไหนขอจับ
อ่ะเขาจับให้คนตัวเล่นดูก่อน
ไม่เดียไฟ
เออมันอันนี้ดีนะ
สำหรับคนที่ หาแท็บเล็ตเนาะ ที่บอกว่าผมรีวิวแท็บเล็ตหน่อยนึงมีแท็บเล็ตก็มีนะครับ ก็เหลือตอนนี้มี Lenovo
เหลือแต่ Lenovo แล้ว
อันนี้คืนก่อน
ครับผม
อย่างอุ่นมวนแล้ว
Lenovo ตัวนี้ 2,000 อ๋อมีตัวนี้มี เคสให้ด้วยใช่ไหมเฮีย แล้วตัวนี้มันต่างกันยังไงครับสองตัวนี้
มันจะมีคนละรุ่นกัน
อ๋อคนละรุ่นกันนะครับ อันนี้ก็ Lenovo เหมือนกันแต่ว่าเป็นคนละรุ่นกัน 2,000 นะครับทุกคนตัวนี้เดี๋ยวผม ให้ดูก่อน
ข้างหน้าน่าจะ
อ๋อน่าได้อ่ะโอเค
น่า
อ๋อนี่ได้ โอเครุ่นเดียวกันนะครับสองรุ่นเพียงแต่ว่าตัวนี้มีเคส
แล้วสภาพมันจะต่างกันหน่อยเพราะราคามันจะต่างกัน
อ๋อ สภาพมันจะสวยกว่านิดนึงนะครับตัวนี้แต่ว่าตัวนี้มันก็
ใช่
มีแบบรอยกาคราบกาวคราบอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าราคาก็1,500กับ2,000ต่างกัน500อ่ะ
แท็บเล็ตซัมซุงกำลังประมูลอยู่ไม่รู้จะได้เปล่า
อ๋อ ของซัมซุง
300 กว่า300กว่าเครื่อง
300กว่าเครื่องใช่ไหมครับอ๋อเฮียกำลังประมูลอยู่นะตอนนี้
ใช่ ใช่แต่ว่าไม่รู้มันได้ไม่ได้ก็กำลังลอง
กำลังแข่งราคาอยู่ไหมครับ
กำลังแข่งอยู่
ครับ <laughs> ข้อราคาแข่งกันอยู่
<laughs> เออ
เฮียประมูลมานะทุกคน เราของมาอย่างก็ต้องประมูลมาจากโกดังอะครับ
อ่า
ตอนนี้เป็น Android เวอร์ชัน6นะครับตอนนี้
หน้าจอมันจะไม่ค่อยสวยตอนเนี้ยพวกเนี้ย
หน้าจอมันจะเหลืองๆหน่อยใช่ไหมอ๋อเนี่ยหน้าจอจะใส เห็นปะ จอใสอันนี้ออกจะเหลืองนิดนึง เดี๋ยวล็อกหน้าจอไปก่อน แล้วก็มี iPad 4
iPad 3 iPad 4เหลือ2เครื่อง
อ๋อ4ละ2เครื่องใช่ไหมครับแค่4ละ2 เครื่อง
มาต้อง 30กว่าเครื่องนี่เหลือ2เครื่องแล้วเนี่ย
อ๋อโอ้ได้ขายดีนะเฮียแต่ก็น่าจะเกือบเดือนเหมือนกันเนาะก็จะหมดแล้วเนาะตั้งแต่รอบก่อน
ค่ะ แต่ว่า iPad 3ยังเหลือเยอะ
อ๋อ3ละเยอะใช่ไหมครับ มันต้องแจก FC แล้วถ้าอย่างเงี้ย
เดี๋ยวใกล้ปีใหม่ก่อน
อ๋อเดี๋ยวก็ปีใหม่นะ
เดี๋ยวแจก iPad เลย
ใช่แจกเลย
ปีใหม่ก่อน
แต่บอกเฮียขอเวลาทำใจก่อนนะเดี๋ยว
ครับผม
กินหอมยมมมองก่อนแป๊บนึง
นั้นรอเลย
ทำใจก่อน รอเลยใช่ไหมพี่ครับ
นอนรอเลย
ใช่
ชมพูอันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ นี่ไงแชร์ Wi-Fi 8 user นี่เหรอ
ใช่แฟลช user ครับ มีอะไรมาอีกวันนี้เฮียชุดข้างบนนี่
ว่านี่น่าจะไม่ไอ้ซุนเนี่ยมันจะเป็นของที่มีตำหนินะ
อ๋อ
ไอ้ตัวนี้ก็น่าสนใจนะเนี่ยไอ้ตัวนี้
ตัวไหนครับ
โน้ตเอ็ดก็โอเค
อ๋อ
โน้ตเอ็ด
Note Edge ใช่ไหม
หายาก
อ๋อมันแบบจอมันจะแบบออกไปทางข้างอะเนาะ
ใช่หายากแล้วมีปากกา
เออมีปากกาด้วย
รุ่นเนี่ยหายากเมื่อผมขายต้อง20,000 กว่าบาทนะเนี่ย
Note Edge 3,000นะทุกคน
ข้างหรือข้างขวา
เล่นเกมได้นะโหลดเล่นเกมได้ปกติ
แต่ได้
ในมีเขาลง Free Fire ด้วย น่าจะเป็น Android
6
6 ใช่ไหม
รุ่นมันเก่าแต่ว่าโหลดธนาคารก็ได้นะได้อยู่นะ
เพราะแอปบางแอปมันก็ใช้ได้อยู่นะครับ
ครับ
แต่ว่าแบบเหมาะสำหรับคนที่แบบเก็บสะสมไว้ด้วยนะแล้วก็แบบใช้ด้วยอย่างเงี้ยมันหายาก
ของหายาก ถ้าหายาก
เพราะว่ามันเห็นปะในตรงตูดมันเว้าข้างหนึ่งฮะแล้วก็อันนี้ข้างหนึ่งอ่ะใช่ไหม มันทำมาแบบมีแบบฟังก์ชันอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ Note Edge 3,000นะครับ
ครับ
เผื่อต่อรองเฮียลดได้
น้อยๆ <laughs> น้อยๆนะ
iPhone ตอนนั้นยังใช้ได้ไหมเฮีย
ให้ได้แต่ว่า Wi-Fi เสีย
อ๋อ Wi-Fi เสียใช่ไหม
iPhone 7
iPhone 7ตัวคนเฮ้ย 2,100
6 32
32 จิก อ๋อ iPhone 7 32 จิกทุกคน 2,100
เชื่อม Wi-Fi ไม่ได้
อ๋อ Wi-Fi เสีย
ค่ะ Wi-Fi มันใช้ Wi-Fi ไม่ได้
อ๋อไม่ติดคาวไม่ติดนะไม่ติด
ไม่ติดครับ
นะครับ iPhone 7 อ๋อเวอร์ชัน13 iPhone 7 ตัวนี้
เสียงดีมากนะ
32 จิก
ดีจริงๆ
2,100 อ่ะทุกคน iPhone 7 แต่ว่ามัน Wi-Fi เสียเราต้องเอา ไปทำ Wi-Fi แต่ถูกอะ
2,100
2,100 อ่ะปี อ๋อมาเปิด Wi-Fi ไม่ได้ ปิด Wi-Fi อยู่
กดไม่ได้เหรอ
ใช้ได้ครับ
ใช่
ใช้ได้แต่ทูนะเจ๊
iPhone 7 32 จิก 2,100 เครื่อง ไม่ติดคาวนะครับตัวนี้
นี่
ใช้งานได้นะครับ
จอ
มันจะเหมือนแบบ
ตัวเนี่ยมันตัวนี่เนาะตัวเนี่ย
มันไม่ได้ใส่ซิมเพราะเขาถอดได้นะทุกคนนะ โอเคครับเฮีย
ครับผม
ครับผมครับ
ครับ
มีอะไรอีกอ๋อ
ซูมอันนั้นยังอยู่อันนั้นโน้ต
ฮะ
มันข้างล่างมันจะมีตัวปรับอยู่
อะไรนะ
ไหนเฮียตัวนี้โน้ตอะไรนะครับตัวเนี้ย
โน้ต
โน้ตเก้าโน้ตเก้าโน้ตเก้าสองตัว
อีกอันนะอ่ะ โน้ต 9 อ๋อเท่าไหร่ตอนเนี้ย5,000
89
5,000 เฮียบอกไม่คุย
ตัวเช็คเสียงหมดเลยเนี่ย
ตัวนะ
เฮียบอกไม่คุยด้วยแล้ว
ใช่ตัวนั้นป่ะหรือว่าคนละตัว
อันนี้คนละตัวกับวันนั้นป่ะครับหรือว่าวันนั้นขายไปแล้วเนาะนี่อีกตัวหนึ่งป่ะ
ใช่ใช่
อ๋อ แบตหมดแล้วป่ะ
แบบหมวกนะติด
มาแล้วมาแล้วติดมาแล้วครับ
แต่ดูใหม่อยู่นะมีรอยไม่มีรอยเลยนะ
ใช่
บอกแล้วมันข้างล่างมันจะมีกล่องอยู่ข้างล่างอ่ะ
บางคนก็ถามแท้หรือเปล่าแท้นะครับผม เช็คดูโหลด Galaxy Gift ก็รู้แล้ว
ไอตัวนี้มันไม่มีเสียงมาหรอกถ้าไอไฟเนี่ยมันไม่มีเสียง
ดูจอก็รู้แล้วครับดูจอดูความมืดของจอดิ ของปลอมมันไม่ เป็นอย่างนี้นะทุกคน 8,900 อ่ะ ตอนนี้ไม่รู้กี่จิกไม่รู้นะ โน้ต 9
รอแป๊บนึงรอ
เนี่ยบอกเสียงเนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ย
โอ้ยโน้ต9โน้ต9โน้ต9
ด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาขวา
ข้อมูลซอฟต์แวร์Android 10 ได้ปะ Android เวอร์ชัน10 อัพเรียบร้อยตัวนี้ UI 2.1 ครบนะครับตัวนี้ ไม่ได้ เดี๋ยวก็มาเฮียต้องเอามาขายเรื่อยๆแหละคนข้างๆบอกอยากได้โน้ต9ดอกเดี๋ยวเจ๊กเจ๊เดี๋ยวเฮียก็เอามาลดราคาเรื่อยๆแหละ <laughs> รอรุ่นใหม่เอามาก่อนไม่จะถูกลงไง
ได้ได้
<laughs> เนาะ
ครับผม
<laughs> แล้ว10โน้ต10ก็ได้อีกหน่อยก็มีโน้ต20เฮียก็เอามาโน้ต30ก็จะตามมา40ก็จะมา
อีกสักกี่ปีแล้วเนี่ย
นี่เกมนั่นแหละครับ <laughs> นั่นแหละครับ <laughs> ตัวนี้128 จิก128โน้ต9
ใช่
แรม6ใช่ป่ะ
128ใช่แรม6 ROM 128 8,900 ทุกคน
มาเดี๋ยวผมลองจิ้มให้ดู
เอางี้ ใครที่บอกว่าจริงหรือเปล่าเนี่ยดูนะครับ
เนี่ยมีประกัน
เห็นไหม <laughs>
กันน้ำให้ค่ะ
ประกันเฮียประกันร้าน7 วันใช่ไหม
7 วันครับ
ใช่ประกันร้าน7 วันเห็นปะ เนี่ย
แต่ตอนนี้สวยจริง
พวกนี้ใส่แค่
สวย
ไม่มีรอยเลยอ่ะ
ใช่ เนี่ยเห็นไหม
เนี่ยแค่ซิมเดียวข้อมูลอะไรไม่ได้
เฮียประมูลมาทุกคนคือซื้อแบบประมูลโละมาแบบเป็นยกชุดอะไรอย่างเงี้ย
ว่าพวกเนี้ยมีตำหนินะ
ที่เขาร้านดังๆที่เขาขายหมดล็อตของเขาอะไรเงี้ย นี่เขาขายไม่หมดนะเขาก็เครื่องมัน
ใช้ได้ครับ
หมดล็อตสินค้าเขาแล้วไงเขาก็ประมูลขายออกอะไรเงี้ยทุกคน เห็นปะ
ราคาเท่าไหร่
โน้ต9ใช่ไหม
แต่นะนี่สแกนยังสแกนข้างหรือสแกนกลาง
1,800
สแกนนี่แกนกลางใช่แกนกลาง
สแกนตรงกลาง
เอ้ ใครมี Galaxy Gift ด้วยก็จบแล้วโหลดเข้าไปได้เลยแหละ
คืน ดิ
Galaxy Store
ไม่ต่อกันไม่ต่ำกว่า3,032
ใช่ไหม
จิกอะเดี๋ยวผมดูให้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อัพ Android 10
เดินสายออกมาเลย แต่ไม่มีสายให้นะพอดี
Android ยังไม่ได้อัพ Android
ตัวนี้10 แล้วตอนนี้
พี่ลืมเอาสายมา
เรียบร้อยรุ่นที่10แล้วตอนนี้ Android 10 แล้ว
ไม่มีเลย ไม่มีเลยเนี่ยพี่แบบว่าใช้งานไง
อ่ะครับ ไปเขาต้องกลับด้วยกันปะ ไม่เห็น เรียกคืนครับ
32 จิกครับ
S8
ใช้ได้ครับมีปัญหาผมประกันให้อาทิตย์หนึ่งอ่ะ
ครับ
แต่ว่าพอดีพี่ไม่ได้เอาสายมาพี่ต้องชาร์จ
มาดูมีอะไรตอนนี้ มี S8 ด้วยตอนนี้ปะ S8 65 S8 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 เท่าไหร่เฮียตัวนี้ 6,500 S8 ตอนเนี้ย
ตอนไหน
อ๋อตอนนี้ S8 ธรรมดาปะ
ก็ธรรมดา
อ๋อ ของเราเป็นพลัสไงรอดไป64 จิก แล้วก็โน้ตบุ๊กยังเหลืออยู่ใช่ไหมเฮีย
ไม่การแล้วแหละพี่ไม่ต้องลงน้ำแล้วลงน้ำก็ตาย
เออ อ๋อ3,800อะไรไม่รู้ทุกคนไปดูตัว3,800ก่อน อ๋อ เขาซื้อทีวีไปครับ อ๋อ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ ตัว3,800นั่นอะไรครับ
ไอ้แปดพัด
ไอ้8พัดเหมือนกันใช่ไหม โอ้มันของผมเลยรอบก่อน
น้อย
อันนี้อยู่ข้างหลัง <laughs> อันนี้ฝั่งหลังแต่เราได้ฝั่งหน้าเราผมเอากาวหยอดไปแล้วแจ๋วเลย
มัน แตกเหมือนกันอ่ะ
38อ่ะ มันไม่มีผลต่อการใช้งานไง ผมขออนุญาตเปิดนะตอนนี้ครับ
ครับผม
ครับ นี่ S8 พัททุกคนยังเหลือนะเครื่องนึงตอนนี้ มันแตกข้างหลังก็ไม่จะมันไม่จำเป็นต้องใช้ข้างหลังไง
ข้างหลังก็ 100 กว่าบาทนะ
ใส่เคสก็ไม่มี
เออ
ได้
เอาเคสใส่ก็จบหมดแล้วไม่เห็นแล้ว
อ่า
เคสใส่ก็หมดแล้ว โอ้ทุกคน ตอนนี้ไม่ต้องติดฟิล์มด้วยนะใช้งานได้ปกติเลยนะ นะ3,800ตอนนี้แรม4 ROM 64ที่แล้วผมก็เอาที่ก่อนเอาไปเครื่องหนึ่ง มันแตกแค่ข้างหลังเองดูดิใช่ไหม เนี่ย ใส่เคสก็ไม่เห็นแล้วปกติเขาก็ใส่เคสกันนั่นแหละ แล้วข้างหน้าก็มุมแตกตรงมุมจอนิดเดียวเองเห็นปะ
อันนี้ยังไม่ได้ติดฟิล์ม
ยังไม่ได้ติด ใช่ นิดเดียวเองแตกมุมจอ38ก็คุ้มนะ ได้ไปก็คุ้มแล้ว S8 พัดด้วย
แพ็คดีนะ
S8 พัด
สายชาร์จม็อบ
อ่ะ เตือนให้เฮียก่อนจะปิดเครื่องกันนะแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะครับผม
ครับผม
มีอะไรอีกเนาะ นะครับทุกคน นี่วันนี้จัดไอตัวนี้ไป เครื่อง True 4G คือผมมาจะเอาไปแชร์ตัวเนี้ย hotspot มันได้8ตัวไงแล้วก็รองรับ 4G ด้วยเครื่องเนี้ย170นะครับทุกคนมา เพราะว่า บางทีออกไปนอกสถานที่อย่างเงี้ยแล้วเรา
อาจจะใช้โน้ตบุ๊กอย่างนี้ไงแบบไม่มีเน็ตก็
ใช่ใช่ เฮ้ยมันไลน์ได้ด้วยป่ะมันมีไลน์ด้วย
เออมีไลน์ด้วย
Facebook ด้วยใช่ไหม แล้วก็ นะ
เออ เจ๋ง
170อ่ะเอาไปเป็นเครื่องสำรองก็ได้แต่ผมเอาไว้เป็นตัวแชร์ hotspot นะทุกคน
เอาจัดไป
เอาไว้เป็นตัวแชร์ hotspot อ่ะมันก็เลยดีอย่างหนึ่งเห็นปะมีบลูทูธด้วยไหม
เออ
จัดไปจัดไป
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
แต่ว่าถ้าเล่นไลน์ก็อาจจะ ยังไงพิมพ์ยากหน่อยเพราะมันเป็นปุ่มกด
ใช่ใช่ไปปุ่มกดนะ170ได้ป่ะเนี่ย
ใส่ได้สองซิมป่ะกี่ซิมไม่รู้
สองซิมสองซิม
สองซิมอ๋อ
ได้ปะโอเคครับ
ไม่ได้เลย
เราก็ไม่กวนเฮียอะไรดีกว่าเฮียถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับสัปดาห์นี้สวัสดีครับผม